มาเดี๋ยวผมไปแกะ แกะตัวนี้ก่อน แกะเพื่อเอาอันที่มันบางๆเออมันจะเอาลงได้ยังไงเนี่ย นะท่านผู้ชม น่าจะเอาลงยากอยู่นะนี่ โอ้มันน่าจะหลายตันนะนี่อยู่ในนี้ อ่า โอเค เพราะอันนี้เนี่ยมันเหล็ก มันเหล็กหนาเกิน มันเหล็กหนาแล้วมัน มันน่าจะเอาไปทำคานแล้วมันหนักโคตรๆนะท่านผู้ชมยกน้ำไม่ไหว เส้นหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามีสามสิบสี่สิบโลนะ ยกไม่ไหวเพราะมัน มันแทบจะเป็นเหล็กตันเลยนะนี่ นี่ขนาดเหล็กแสลงเนี่ยเส้นเท่านี้ยังหนักเลยดูดิ ดูเหล็กกันนี้สิ หนาตึ๊บเลย <laughs> มันจะหนักขนาดไหน <sighs> เดี๋ยวเราทำการ แกะเนาะ โอ้โหเขามัดมาซะเยอะเลย เดี๋ยวทำการแกะ โอ้ เดี๋ยวหาทางแกะเอาตัวนี้ก่อน วันนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ไป นะท่านผู้ชม เอาตัวนี้ไปเพราะว่ามันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ นะ อันนี้เนี่ยโคตรหนา นะ อันนี้ น่าจะไปประมาณสัก เอ่อ สิบเส้นพอไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาแปดเส้นบ่ อ่ะเดี๋ยวแกะมัดกันเลย ผมไม่ได้เอาลูกหมูกลับมาด้วยนะท่านผู้ชม มันก็เลย ไม่มี เอ้ย รู้อย่างงี้เอาลูกหมูมาด้วยดีกว่า <laughs> แกะมัดไม่ได้เลย เอ้ยอย่าได้แล้ว ฮะ อ่า อ่า อืม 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 ฮู้ อ๋อ เอาแล้วเหลืออีก เหลือตั้งสี่จุดนั่น โอ้ปาดเหงื่อเลย เฮ้ย เหลืออีกตั้งสี่จุด มัน มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย อืม โอ้ เหนื่อย เออ อืม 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 เหลืออีกสองอัน แถวสุดท้ายเนี่ยอันตรายถ้าเกิดมันหล่นลงมาแล้วมันทับตีนเนี่ย งานเข้าเลย อันสุดท้ายต้องระวัง นะ เดี๋ยวหล่นลงมาทับตีน โอ้ เหล็กเขาโคตรหนาเลยเหล็กแสลงทุบยังไม่ยังไม่บุบเลย จริง ทุกท่าน นี่เหล็ก โอเค จุดสุดท้าย อย่าหล่นลงมาทับตีนก็ได้ จุดสุดท้าย อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ โห แล้วเหลืออันใหญ่อีกด้วยนะนี่ นี่ ปึกใหญ่นี่ ปึกใหญ่ต้องเอาโน่น พี่สาวก็มาเอาขนมกิน พี่สาวมาเอาขนมกิน ปึกใหญ่นี่กี่กี่จุดนี่ หนึ่ง สองสามสี่ สี่จุด มาทุกท่าน เอาต่อ โอเค เก็บมัดได้แล้ว โอ้หมดแรงเลย แกะมัดได้แล้ว เหลืออันใหญ่ เหล็กเสาต้องเอาไปวันนี้ ลืมเอาลูกหมูกลับมาด้วย นะ เดี๋ยวพยายามแกะอันอันเหล็กเสาก่อนนะ ทุกท่านฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ